ท่านต่อไปครับ เชิญอ่าซีมาจากอุดรนะครับ อ่า คนนี้ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
โอเค เชิญเลยครับท่านซีมา
อย่าบังมือกล้องนะคะเพราะเราถ่าย
ก้มก้มอ่าเท่อ่า อ่าเอาละ
ไปเดี๋ยวไปไปเรียนไหว้ครูเลย
เมืองไทย
เรียนไหว้ครู
อ่า
ต่อไป
เท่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 
ไม่ค่อยจะ
เปลี่ยนเป็นหูฟัง
อันไหนหลบ ว้ายตายแล้ว ไหน
ต่อไปป้องกันเตะ
มาอ่ะดูนะ
สมมติเตะมาให้ให้ยกเข่าบัง ให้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 มันชิดหมดเลย จะได้กันกันทั้งตัวทั้งขา
อย่างนี้ตัวตัว
ใช่สมมติมือเตะมามันจะกันหมดเลย ถ้าเตะสูงหน่อยก็จะกันแขนด้วย
อ๋อ I see.
ใช่ใช่ถ้าถ้าถ้าเราไม่ไปกันโดน
นี่กันขา
ที่ที่ว่าอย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 ่าก้มตัวอย่าก้มตัวตัวเฉยบางยกขาขึ้นมาบังยกขายกขา เออยกยกอย่าก้มตัวยกยกเฉย เออ
งั้นจะข้างไหน
เออนั่นแหละเออ เออเออ
เดี๋ยวดูเขาก่อน
ก็ถ้าอีกข้างนึงก็เหมือนเดิมค่ะ ยกมาบัง
อย่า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 ย่อตัว
เป็นตั้งขา
ยกขา ยกขาเฉยอย่าย่อย่ออย่าย่อตัวย่อไม่สวยอย่าอย่าย่อเออ เออนั่นแหละ เออ มืออย่าตกมืออย่าตก เออมืออย่าตกเออ
เราก็ได้มา ได้มาเรียนรู้นะคะ มวยไทย ที่ค่าย ว.สาครฤทธิ์นะคะ มีความคิดว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ถึงไม่ได้ไปใช้ประจำวัน แต่เราถือว่าเป็นกีฬานะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เงียบ
เอาต่อไปแม่
มาที่ลาว
ซีมาก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ซีมาอุดรขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณและอย่าลืมนะคะ มาเล่นกีฬาด้วยต่อยมวย
ท่านผู้ชมครับวันนี้ค่ายมวยวสาวฤทธิ์ได้รับเกียรติจาก นักมวยหญิงจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งมาด้วยกันประมาณสี่ท่านนะครับ ขอแนะนำท่านที่แรกเลยนะฮะ ท่านต่อไปคือท่านซีมา จากอุดรนะครับแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านที่สามนะครับ
ซีมาอุดรนะคะ วันนี้ได้มาเรียนรู้
เยี่ยมชม
เยี่ยมชมนะคะ
เรียนรู้จากมวยดาววอสาครฤทธิ์นะฮะ
ค่ะ อยู่ที่
ค่ายมวย
ค่ายมวยนะคะ
วสาครฤทธิ์นะครับ
วอสาครนะคะก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณ
ค่ะ
ขอบใจหลายๆเด้อที่ให้ข้าน้อยได้มาเยี่ยมยาม
ค่ะ
ก็ใครที่เอาอย่างนี้ดีกว่าเป็นเรื่องเป็นราวก่อนเนาะ
โอเค
เอาเป็นใครที่อยากจะมาเรียน
เอาตัวไม้ซะประวัติ
มวย ไม่ไม่อันนี้แหละเหมือนกันไม่เป็นไร ให้ติดต่อได้เนาะอ่ะ
ค่ะ ใครที่เอ่อ
สนใจ
สนใจที่จะมาเรียนการเอ่อการ
เรียนมวยไทย
มวยไทยนะคะ ก็มาเชิญมาติดต่อที่นี่ได้เลยนะคะ ไม่ว่า
ค่ายค่ายมวยเลย
เรามีที่พักด้วย
ค่ะ
ได้กี่คน
ที่พักด้วยนะคะ
ประมาณ สามสิบ คน
ของเอ่อค่ายมวยว
สาคร
สาคร
วสาทสาครฤทธิ์ฤทธิ์นะคะ
โฮมสเตย์
จะมีโฮมสเตย์ที่พักอะไรมากมายเลยนะคะ
สำหรับเม็ดพริกโคราชนะคะ ก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องที่มีลูกหลานนะคะ ชอบอาศิลปะมวยไทย ก็อย่าลืมติดต่อค่ายมวยนี้นะคะนี่นั่นคือเอ่อเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ค่ายวสาครฤทธิ์ขอฝากชื่อไว้ด้วยนะคะ
ค่ายน้ำในการดูจากนักมวยเลย
ไปยืนตรงนั้นอีกที
เอ่อท่านผู้ชมครับ
กล้องเลย
เอ่อค่ายมวยนี่นานไม่นานก็ดูจากหน้านักมวยแล้วกันนะครับ
อย่างกีฬานี่ติดกีฬาใช่ไหมท่าน
ใช่
ถือว่าเป็นกีฬาเพื่อจะให้เด็กห่างไกลจากยาเสพติดนะคะ
ใช่
แม่น
ดีกว่าไปเล่นอย่างอื่นเล่นคอมพิวเตอร์ หรือเล่นเล่นเกมมันติดมันก็ไม่ดี แต่ว่าเรามาซ้อมกีฬาดีกว่า ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งป้องกันตัว
ได้ก็ได้
มาตอนนี้น้องคุณพอละ
แค่สดอยู่
พอพอหรือยัง
อ่ะ
พอหรือยังพี่แหม่มพี่แหม่มได้จบ
ไปขอไอ้ไอ้นี่หน่อย
ขออย่าง
พอแล้วค่ะ
ไอ้เกียรติจากเกียรติจากเกียรติ
พี่พี่พี่แหม่มต้องอำลาสดไง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะไปไหว้ครูก่อนนะคะ
คลิปต่อไปค่ะ